ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ที่นี่คือสำนักสืบลับ เมื่อเกิดคดีใหญ่ๆ หรือเหตุการณ์สำคัญบางอย่างขึ้น เราก็มักจะเห็นนักข่าวเดินทางไปสัมภาษณ์ญาติพี่น้อง หรือพยานรู้เห็นในที่เกิดเหตุ และก็มีบางครั้งที่บังเอิญไปสัมภาษณ์คนร้ายเข้าพอดี คลิปนี้จึงขอยกตัวอย่างกรณีที่สื่อไปสัมภาษณ์ผู้ร้ายตัวจริง ในขณะที่ยังถูกมองว่าอาจจะเป็นเพียงแค่ผู้ต้องสงสัยมาให้รับชมกันสักสามเคสทุกคนลองมาเปรียบเทียบความผิดที่พวกเขาก่อกับท่าทีการแสดงออกตอนให้สัมภาษณ์หน้ากล้องกันนะครับ คดีแรกในวันนี้เกิดขึ้นที่ฮ่องกง เมื่อต้นเดือนมีนาคมปี สองพันสิบสาม มีเพจ Facebook ที่ชื่อพ่อแม่ที่หายสาบสูญปรากฏขึ้นมา โดยคนที่สร้างเพจดังกล่าวก็คือโจไข่เลี่ยง และพี่ชายของเขา จากรายละเอียดในเพจเล่าว่าพ่อแม่ของทั้งสองหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยพ่ออายุ หกสิบห้า ปี ส่วนแม่อายุ หกสิบสี่ ปี พวกเขาถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายเมื่อเวลาบ่ายสองโมงของวันที่ สอง มีนาคม ปี สองพันสิบสาม ใกล้กับช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ในมงก๊กที่ชื่อแลงแฮมเพลส พวกเขาจึงอยากให้ทุกคนช่วยค้นหาพ่อแม่ แม้ชาวเน็ตฮ่องกงผู้มีน้ำใจจะรีบแชร์โพสต์ดังกล่าวออกไปทันที และสองพี่น้องเองก็ได้แจ้งความไปแล้ว ทว่าผ่านไปหลายวันก็ยังคงไม่มีข่าวคราวของพ่อแม่แต่อย่างใด ด้วยสถานการณ์ที่บีบคั้น โจไข่เลี่ยงผู้เป็นน้องชายจึงได้ติดต่อสำนักข่าว Apple Daily ของฮ่องกงเพื่อให้สัมภาษณ์ ในระหว่างนั้นโจไข่เลี่ยงเล่าว่าพ่อแม่ของตนเกษียณแล้ว ทั้งหมดอาศัยอยู่ในย่านไซว่านของฮ่องกง โดยในวันที่สองมีนาคม เขาออกไปกินอาหารที่ร้านในย่านมงก๊กกับพ่อแม่ ซึ่งระหว่างนั้นทั้งสองบอกว่าจะไปเที่ยวจีนแผ่นดินใหญ่สัก สองสาม วัน ก่อนจะแยกย้ายกันไปต่อมาโจไข่เลี่ยงก็ไม่สามารถติดต่อพ่อแม่ได้อีกเลย เนื่องจากพวกท่านทั้งสองไม่มีศัตรูและไม่มีหนี้สินที่ไหน เงินในบัญชีธนาคารก็ยังอยู่ครบ ดังนั้นสองพี่น้องจึงไม่รู้เลยว่าพ่อกับแม่จะหายตัวไปไหน ต่อไปคือการให้สัมภาษณ์สื่อของโจไข่เลี่ยงครับ
去到依家咧，已經誒十二三日咧，咁都係冇回音，咁就誒非常之擔心啦。警方嗰邊咧就 check 過入境記錄，就發覺咧誒去到目前為止，佢兩位都係冇出過境嘅。可以做嘅嘢，我哋做晒聯絡啊誒親戚啊、聯絡朋友啊、同事啊，咁但係到最後都冇跑水嘅。
หลังจากบทสัมภาษณ์นี้ออกอากาศในวันที่ สิบสี่ มีนาคมก็ตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ทั่วทั้งฮ่องกงทันที แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจก็คือในวันที่ สิบห้า มีนาคม หรือหลังจากบทสัมภาษณ์ออกอากาศได้สองวัน ตำรวจก็เข้าจับกุมตัวโจไข่เลี่ยง นั่นเพราะในวันที่ข่าวดังกล่าวออกอากาศมีคนแจ้งความว่าขณะที่รวมทีมเล่นเกมกับโจไข่เลี่ยง เขาเคยเปิดเผยว่าความจริงแล้วตนเองเป็นคนทำร้ายพ่อแม่สองสัปดาห์ก่อนเขาทำลายและทิ้งร่างของพวกท่านไว้ จากนั้นก็แกล้งทำเป็นว่าทั้งสองหายตัวไป ในขณะเดียวกันเมื่อตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดก็พบว่าหลังจากพ่อแม่ของโจไข่เลี่ยงออกจากบ้านในวันที่หนึ่งมีนาคมแล้วก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยในวันที่สองมีนาคมก็ไม่มีภาพที่พ่อแม่ทั้งสองคนไปกินข้าวที่ร้านอาหารกับโจไข่เลี่ยงจากเบาะแสที่น่าสงสัยเหล่านี้ตำรวจจึงได้ตัดสินใจเข้าจับกุมโจไข่เลี่ยง ไม่นานเขาก็สารภาพรวมถึงซักทอดถึงผู้สมรู้ร่วมคิดด้วย ทำไมเขาต้องทำสิ่งเหล่านี้เป็นเพราะพ่อแม่ปฏิบัติกับเขาไม่ดีหรือเปล่าความจริงแล้วตรงกันข้ามเลยครับพวกท่านทั้งรักและเอ็นดูลูกชายคนเล็กผู้นี้มากจึงส่งไปเรียนเปียโนและภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็กเมื่อโตขึ้นก็ยังส่งไปเรียนต่อที่ออสเตรเลียทว่าเรื่องราวดีๆในสายตาคนทั่วไปเหล่านี้กลับกลายเป็นแรงจูงใจในการก่อเหตุของโจไข่เลี่ยงเขาผู้มีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรคิดว่าพ่อแม่เป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวเองไม่สูงจนสูญเสียความสง่างามที่ผู้ชายควรมีไป ทั้งหมดเพราะถูกพ่อแม่บีบบังคับให้เรียนภาษาอังกฤษและเปียโนตั้งแต่เด็กจนไม่มีเวลาออกกำลังกายดังนั้นตนเองจึงไม่สูงเขาคิดมาตลอดว่าถ้าหากตอนนั้นไม่เรียนเปียโนแต่ได้เรียนบาสเกตบอลหรือวอลเลย์บอลเขาจะต้องสูงมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรอย่างแน่นอน ต่อมาพ่อแม่ยังส่งเขาไปเรียนต่อที่ต่างประเทศทำให้ตนเองกลายเป็นเป้าการกลั่นแกล้งของคนที่นั่นเมื่อกลับมาฮ่องกงหน้าที่การงานก็ไม่ราบรื่นสุดท้ายจึงเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน นอกจากกินกินนอนนอนแล้วเขาก็ไม่คิดจะทำอะไรเลยก่อนจะอยากจะรวยด้วยหุ้นแต่สุดท้ายก็ล้มเหลวตามเดิมจนกระทั่งสิ้นเนื้อประดาตัวก่อนเกิดเหตุเขาขอร้องให้พ่อแม่ช่วยใช้หนี้ให้ถึงขั้นที่ขอให้ขายบ้านเพื่อนำเงินมาแบ่งกันแต่กลับถูกพวกท่านปฏิเสธดังนั้นจึงได้ก่อคดีดังกล่าวขึ้น ในวันที่หนึ่งมีนาคมปีสองพันสิบสามโจไข่เลี่ยงบอกกับพ่อแม่ว่าเขาอยากออกไปเดินเล่นข้างนอกและอยากเช่าบ้านอยู่เองจึงชวนพวกท่านให้ไปช่วยดูด้วยเมื่อพ่อแม่เห็นว่าลูกชายน่าจะคิดได้แล้วทั้งสองจึงตามเขาออกไปโดยไม่ได้คิดอะไรมากแต่ปรากฏว่าเมื่อขึ้นไปบนอาคารดังกล่าวก็ไม่ได้กลับลงมาอีกเลย เนื่องจากขั้นตอนการก่อเหตุโหดร้ายและทารุณมากทำให้คณะลูกขุนที่เข้าฟังการพิจารณาคดีไม่สามารถทนฟังได้จนต้องลุกออกมากลางคันสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ปี สองพันสิบห้า เขาจึงถูกตัดสินลงโทษจำคุกตลอดชีวิต คดีที่สองเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นในวันที่ สิบแปด เมษายน ปี สองพันแปด เวลาประมาณหนึ่งทุ่มตรงโทโจริกะซึ่งอาศัยอยู่กับพี่สาวได้ส่งข้อความมาว่าตนเองเลิกงานแล้วน่าจะกลับถึงบ้านประมาณทุ่มครึ่งพร้อมทั้งจะเตรียมอาหารเย็นไว้รอทว่าเวลาประมาณสองทุ่มกว่าเมื่อพี่สาวกลับมาถึงบ้านก็ไม่เห็นริกะแต่อย่างใดเธอจึงคิดว่าหรือน้องสาวจะออกไปซื้อของแต่หลังจากผ่านไปนานกว่าครึ่งชั่วโมงริกะก็ยังไม่กลับมาบ้านโทรหาก็ไม่ติดพี่สาวที่เริ่มร้อนใจจึงรีบวิ่งลงไปตามหาตัวน้องสาวบริเวณชั้นล่างและร้านสะดวกซื้อที่อยู่ใกล้เคียงจนทั่ว แต่ก็ไม่เห็นวี่แววของริกะเลย พี่สาวจึงได้แต่รีบแจ้งความทันที เมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุ จึงรีบเดินทางมายังที่พักของพวกเธอ พร้อมทั้งตรวจสอบกล้องวงจรปิดของอพาร์ตเมนต์ พบว่าเวลาประมาณทุ่มครึ่ง ริกะเดินทางกลับมาถึงที่พัก และขึ้นลิฟต์มายังชั้นเก้า ซึ่งเป็นชั้นที่เธออยู่ แต่ภาพที่ออกมาจากลิฟต์กลับกลายเป็นภาพสุดท้ายของเธอ ตำรวจญี่ปุ่นจึงเริ่มคิดว่าหรือริกะจะคิดสั้น แต่เมื่อตรวจสอบบริเวณอพาร์ตเมนต์จนทั่ว ก็ยังไม่พบตัวริกะแต่อย่างใด ต่อมาพวกเขาจึงได้ไปสอบปากคำผู้พักอาศัยในอพาร์ตเมนต์ทีละห้อง แต่ก็ยังไม่ได้รับเบาะแสแต่อย่างใด ปริศนาการหายตัวไปของริกะตกเป็นประเด็นฮอตของชาวเน็ตญี่ปุ่นทันที ขณะเดียวกันก็กลายเป็นที่สนใจของสื่อมวลชน ในวันรุ่งขึ้น นักข่าวจำนวนมากจึงมาออกันที่หน้าอพาร์ตเมนต์เพื่อสัมภาษณ์ผู้อยู่อาศัยในอาคารดังกล่าว หนึ่งในนั้นก็คือทากาโนริโฮชิจิมะ ลูกบ้านที่อาศัยอยู่ชั้นเก้า เช่นเดียวกันกับริกะ
隣なんで、あの、
何号室に住んでるんですか？
きゅう
きゅういちごにお住まいです。
きゅういちはち、きゅういちはちの方なんですけども。
きゅういちなながじゃあその現場。
そうですね、はい。
なんか、
あ、きゅういちない、きゅういちろくです。
で、昨日からの状況を教えてもらいたいんですが。
いや、特にあの、全然何にも変わったことはなかったんで。
警察に何か、何時に何て聞かれましたか？
いや、じゅういちじぐらいだったと思うんですけども、で、一回、何か事件があったみたいな。
昨日何時からお部屋に行ったんですか？
昨日は一応あの、ろくじ過ぎぐらいに、あの、仕事場から帰ってきて、
夕方のろくじ。
そうですね、はい。
で、そこから警察が来るまでは何か音とか叫び声とか。
いやー、叫び声とかは聞こえないところなんで。
きゅういちろくでしたっけに住んでいる
きゅういちろくですね、はい。
女性の名前ってわかりますか？名字だけでも。
はい。名前は全然わかんないですね。
เนื่องจากโฮชิจิมะอาศัยอยู่ใกล้กับห้องของริกะมากที่สุด ไม่แน่ว่าอาจจะรู้อะไรบ้าง ดังนั้นนักข่าวจึงได้ไปสัมภาษณ์เขาอยู่นานถึง ยี่สิบ นาที ทว่าระหว่างนั้นโฮชิจิมะไม่เพียงไม่มีท่าทีต่อต้าน แต่ยังกลับพูดด้วยรอยยิ้มเหมือนกำลังมีความสุข ก่อนการสัมภาษณ์จะจบลง เขายังพูดทีเล่นทีจริงอีกว่า
僕を疑ってるのかもしれないですけども、疑われたのとちょっとあるかもしれないですけども、やっぱり。
ไม่ต้องสงสัยเลยครับ ความจริงแล้วโฮชิจิมะผู้นี้ก็คือคนร้ายที่ก่อเหตุนั่นเอง เนื่องจากอุบัติเหตุในวัยเด็กทำให้โฮชิจิมะถูกเพื่อนๆรังเกียจจนไม่มีใครคบค้าสมาคมด้วย พ่อแม่เองก็ไม่ดีกับเขาจนกลายเป็นปมที่ทำให้รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ เขาจึงไม่สามารถสานสัมพันธ์กับผู้หญิงได้ตามปกติ จนถึงตอนนี้ก็ยังคงเป็นโสดอยู่ เขารู้สึกอยากมีแฟนมาก แต่กลับไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อไปจีบและขอคบพวกเธอ ทว่ากลับเลือกวิธีการลักพาตัว ก่อนเกิดเหตุเขาเลือกริกะเป็นเป้าหมาย โดยวางแผนจะจับเธอมาขังไว้ จากนั้นค่อยๆล้างสมองเธอเพื่อให้กลายเป็นทาสของตัวเอง และเชื่อฟังคำพูดของเขาทุกอย่าง ดังนั้นในวันเกิดเหตุเมื่อเห็นริกากลับมาบ้านตรงเวลาก็ฉวยโอกาสตอนที่เธอกำลังเปิดประตูห้อง เก้าหนึ่งหก บุกเข้าไปในบ้านและควบคุมตัวริกะไว้ จากนั้นก็นำตัวเธอกลับมาที่ห้อง เก้าหนึ่งแปด ของตัวเอง แต่สิ่งที่โฮชิจิมะคาดไม่ถึงก็คือไม่กี่ชั่วโมงหลังจากก่อเหตุตำรวจจะเดินทางมาถึงอพาร์ตเมนต์ของเขาอย่างรวดเร็วจนเริ่มตระหนักถึงความร้ายแรงของเหตุการณ์คิดไม่ถึงว่าสิ่งที่ตนเองทำอาจจะถูกเปิดโปงอย่างรวดเร็วขนาดนี้สุดท้ายเขาจึงจำเป็นต้องจัดการร่างของริกะและทยอยนำออกไปทิ้งข้างนอกเพื่อจะสามารถหนีเอาตัวรอดได้ คดีทั้งหมดนอกจากจะรู้สึกเหลือเชื่อกับความใจเย็นของโฮชิจิมะตอนให้สัมภาษณ์สื่อแล้วอีกประการก็คือการที่ตำรวจสอบปากคำครั้งแล้วครั้งเล่าหรือแม้กระทั่งตอนเข้าไปตรวจค้นในบ้านของเขาแต่กลับไม่พบอะไรที่ผิดปกติเลยแถมวันที่สองก็ยังมีนักข่าวถ่ายภาพเขากำลังพูดคุยหัวเราะต่อกระซิบกับตำรวจอีกด้วยสุดท้ายเจ้าหน้าที่จึงต้องใช้เวลานานกว่าหนึ่งเดือนจึงจะสามารถจับกุมโฮชิจิมะได้ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันแปด และถูกตัดสินลงโทษจำคุกตลอดชีวิตความจริงตอนที่เขาให้สัมภาษณ์สื่อยังได้เผยไตบางอย่างออกมา
きゅういちごは人住んでらっしゃるかわかります？
うーん、いや、多分住んでないと思うんですけどね。一応なんか外、外掛けこうやって見てて、メーターとかちょこっと見たりとかするんですよ。メーター見れるときはこうやって見て、あ、回ってるなとか言って、いるなとかってぐらいしかわかんないんで、きゅういちごとかはちょっと、うーん、動いてるのはあんまり見た覚えないんですけど。
คาดว่าตอนที่เขาวางแผนก่อเหตุน่าจะใช้วิธีการดังกล่าวเพื่อยืนยันว่าริกะอยู่บ้านหรือเปล่า ตอนที่โจไข่เลี่ยงให้สัมภาษณ์นักข่าวแววตาของเขามองไปรอบๆและยังเผยรอยยิ้มอันแสนเย็นชาออกมาทว่าตอนที่โฮชิจิมะให้สัมภาษณ์สื่อกลับเต็มไปด้วยความมั่นใจและรอยยิ้มเมื่อเปรียบเทียบจากตรงนี้ก็รู้สึกว่าน่ากลัวมากจริงๆเมื่อเปรียบเทียบความโหดร้ายของสองคนแรกก็จะเห็นความนิ่งจนน่ากลัวของพวกเขาแต่คนร้ายที่จะเล่าให้ฟังหลังจากนี้กลับเต็มไปด้วยความกระสับกระส่ายสีหน้าตอนที่เขาให้สัมภาษณ์สื่อก็น่าตลกขบขันแต่อย่างน้อยก็สัมผัสได้ว่าเขาทั้งกลัวและรู้สึกผิดไม่ได้เย็นชาแต่อย่างใด เวลาประมาณตีสามกว่าๆของวันที่เก้ากรกฎาคมปี สองพันสิบสอง ขณะที่ชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังคุยกับเพื่อนอยู่ที่ใต้อพาร์ตเมนต์ในจังหวัดชิบะ ทันใดนั้นก็ถูกจู่โจมจนใบหน้าด้านซ้ายได้รับบาดเจ็บสาหัสวันรุ่งขึ้นนักข่าวจึงได้เดินทางไปยังที่เกิดเหตุและสัมภาษณ์ผู้ชายคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในย่านเดียวกัน
あの刺した方がさんじゅう代からよんじゅう代、身長がいちメーターはちじゅっセンチぐらいでナイフ持って刺したんですけど、なんかそういった心当たりとかないですか？
私みたいですって言われて今。
ああ。
だから今怖いでしょ？
はい。
ねえ。あの、どう、どうします？その警察来たら。
<laughs> もう、私はもう。
うん。
まあ、ご本人じゃないんですよね。あの、
私は。
เมื่อชาวเน็ตลองคำนวณระยะเวลาในการสัมภาษณ์เพียงแค่ สามสิบ วินาที แต่ชายคนดังกล่าวกลับพยักหน้าถึง ห้าสิบหก ครั้ง และกระพริบตาถึง หนึ่งร้อยสอง ครั้ง ว่ากันว่าคนที่กำลังร้อนตัวจะกระพริบตาและพยักหน้าโดยไม่รู้ตัว พร้อมทั้งพูดอึกอึกอักอัก และไหล่จะสั่นเทา คิดไม่ถึงว่ายามาโมโตะจะมีอาการทั้งหมดข้างต้นที่ว่ามา ซึ่งนักข่าวเองก็สังเกตเห็นสีหน้าและท่าทางที่ผิดปกติดังกล่าว จึงได้ถามออกไปตรงๆว่าเขาเป็นคนร้ายหรือเปล่า ทว่าคนที่มีอาการตื่นตระหนกแบบนี้ โดยทั่วไปจะไม่ใช่คนร้ายคดีหนักหนาสักเท่าไหร่ สุดท้ายผู้ชายที่ชื่อยามาโมโตะฮิโรคาสึคนนี้ก็ได้เข้าไปมอบตัวที่สถานีตำรวจในคืนวันนั้น จากคำให้การเขาเล่าว่าตนเองในวัย สี่สิบห้า ปี มีนิสัยติดแอลกอฮอล์ คืนวันที่เกิดเหตุเขาก็ดื่มมากเหมือนเดิม เนื่องจากตอนนั้นยามาโมโตะเห็นว่ามันเป็นเวลาดึกมากแล้วแต่เด็กหนุ่มผู้เคราะห์ร้ายก็ยังคุยเสียงดังกับเพื่อนอยู่ข้างล่าง รบกวนการนอนหลับของเขาประกอบกับมีอาการเมา ดังนั้นจึงได้ลงไปต่อยเด็กหนุ่มคนดังกล่าว สุดท้ายยามาโมโตะก็ถูกตัดสินลงโทษจำคุกนาน สองปีหกเดือน เอาล่ะครับ เรื่องราวในวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หากชื่นชอบช่องของเรา อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ